เปิดคู่จิ้นใหม่มิสแกรนด์อิงฟ้าวราหะ เขินหนัก ฟัดแก้มอุ้มทวีพร แฮชแท็กอิงอุ้ม พุ่งแรง เรียกว่าผ่านพ้นไปด้วยความสนุกสนานและอบอุ่นสุดๆค่ะสำหรับงานปาร์ตี้วันเกิดของนางงามขวัญใจมหาชน อิงฟ้าวราหะ ที่รวมนางงามมิสแกรนด์ไทยแลนด์มาไว้ที่งานนี้ ยิ่งใหญ่ตระการตาสุดๆทำเอาแฟนคลับอิงฟ้าเก็บทุกโมเมนต์ ฟินทุกอิริยาบถต่างทยอยปล่อยความน่ารักออกมาอวดชาวเน็ตสุดๆ แต่มีโมเมนต์หนึ่งที่ชาวเน็ตแชร์กระจาย ก็เป็นซีนที่อิงฟ้ากับอุ้มทวีพร เต้นแนบชิดหยอกล้อกัน เล่น น่ารัก สุดๆ อิงฟ้าได้ฟัดแก้มสาวอุ้มทำเอาแฟนๆเขินตัวบิดเบี้ยวกันเลยทีเดียว โดยล่าสุดสาวอิงฟ้าได้ออกมาเล่าโมเมนต์ว่า ส่วนคลิปหอมอุ้มเขินจริงๆ ก็ต้องขอโทษอุ้มกับชมพู่ด้วย ที่ฟัดไปหลายฟอดอยู่สมควร แสดงว่าลึกๆในใจเราต้องเอ็นดูเขามากจริงๆ มองว่าคนที่เอ็นดูอิงอุ้ม เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวเล่นด้วยกัน และไม่มีโมเมนต์น่ารักคู่กันแบบควีนกับควีนพอมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้น ก็คิดว่าคนน่าจะเอ็นดูไปในทางนั้น